ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักด้วยเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมโอมคนเดิมในช่อง Lord RuByzer นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Cookie Run OvenBreak ครับผม ซึ่งในวันนี้นั้น เราจะมาสุ่ม skin คุกกี้ลิซ่าแบ็คพิงกันนะครับ หรือก็หรือก็คือเจ้าน้องชายของเรานั่นเองนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เลยครับผม ซึ่ง skin ในวันนี้นะฮะก็คือ skin นี้ครับผมน่ารักไหมน่ารักใช่ไหม โดยเนื้อเรื่องของมันนะครับก็คือ Cookie Shining Glitter ในลุคเฟี้ยวที่มาที่สนามบินเพื่อเดินทางไปถ่ายมิวสิกวิดีโอใหม่ เสื้อมาร์ชเมลโล่สุดชิคที่ใส่ทับเสื้อ crop สั้นแนว street สุดเก๋ นอกจากจะยืนหนึ่งด้านแฟชั่นแล้วยังป้องกันความหนาวได้อีก โอ้โห พออัพรูปลง เอส เอ็น เอส อะไรวะ เอส เอ็น เอส ปุ๊บก็ทำให้วงการแฟชั่นสั่นสะเทือนปั๊บเลย โอ้โหสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับผม ดังนั้นเราจะไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะฮะ ถึงแม้จะเป็น skin ระดับ epic ก็เถอะ ดังนั้นเราก็จะมาสุ่มกันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามี มีลูกบาศก์อยู่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก อันนะครับผม สุ่มได้ประมาณ อ่า ถ้าคำนวณเป็นเสร็จแล้วประมาณ สิบเอ็ด รอบนะฮะ เราจะไม่รอช้ากันนะครับผม เริ่มเลยฮะ ถ้าได้นี่ยอดเลยดู skin กันตัวนี้นะฮะตัวนี้ คุกกี้ลิซ่าแบ็คพิงนะฮะ หรือน้องชายของเราเนี่ยเอง ไป รอบแรก let's go เฮ้ยทำไมมาตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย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 เอาว่ะตาเป็นประกายไม่วิ่งวับ ดูทรงแล้ว น่าจะเกลือนะฮะ รอบนี้ Let's go เฮ้ยมีโอกาสเอาว่ะได้เลยปะเนี่ย มาเลยปะเนี่ยยังยังเฮ้ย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 มามาอ่าคุกกี้โรบอทไอออนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อยังยังยังตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย มา มา มาปะเนี่ย มา ไม่มานะครับผม แต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่า ได้ epic สองตัวนะ แต่ว่ามันซ้ำแล้วได้ยังไง ไม่เป็นไร เรายังมีต่อไปอีกสิบรอบนะ เราจะสุ่มจนกว่าจะได้เลยนะ ได้ปุ๊บหยุด หยุดทันที เฮ้ย สองตัว อุ๊ย วิ่งวับเป็นประกายอะไรกันครับเนี่ย มาปะครับ ตาวิ่งวับ ว้าว ดีใจจังเลย เฮ้ย ดูทรงแล้ว รอบนี้ น่าจะได้แล้วนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมคิดว่าได้นะ เราต้องเชื่อว่าเราจะได้เว้ย แล้วเราก็จะได้ ถ้าเราไปเชื่อว่ามันจะไม่ได้ มันก็จะไม่ได้เว้ยดังนั้นเราต้องเชื่อว่าเราจะได้ เฮ้ย มา อันนี้อย่างอย่างอย่าง อันนี้แน่นอนชัวร์ผมให้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ What the fuck ทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ ไม่เป็นไรอีกอีกอีกกี่รอบอะอีกอีกเก้ารอบ ชิวๆวันนี้มาชิวๆฮะ เดี๋ยวถ้าสุ่มได้เลยเดี๋ยวมันคลิปมันจะจบเร็วเกินไปไงก็ อ่อนให้เกมหน่อย เออ นั่นน่ะ ดูทรงแล้ว น่าจะเกลือนะจะฆ่ามันไปเลย ไม่ได้เลยเลย เฮ้ย เฮ้ยมาไงน่ะ เฮ้ย บ้านะ มันควรจะเกลือไม่ใช่เหรอวะใช่ใช่ใช่ ทำไม รอบที่สี่แล้วนะครับใช่บอกว่า ใช่รอบที่สี่ มากันอย่างต่อเนื่องนะฮะ รอบนี้ มีทรงมีทรงอยู่ได้ได้ กระโดดโลดเต้น ไปฮะเราจะเอาอะไรนะ น้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะ เฮ้ย ไม่มา มาอันเนี้ยมา ไม่มา มันออกยากออกเย็นเดี๋ยววะเป็นเป็น epic ไม่ใช่เหรอ Legendary ก็ไม่ออกใช่ไหมวะ super epic ก็ไม่ออก เป้าหมายเรามีแค่น้องลิซ่า คนเดียวเท่านั้นนะ ตัวอื่นไม่เอา ขายทิ้งนะรอเล่นรอเล่น มา มา ไปยังไว ข้ามอันนี้ข้ามเลย เรือแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มา ออกยากขนาดนั้นวะ ต่อฮะอีกกี่รอบอะห้ารอบหกรอบประมาณนั้นแหละไม่รู้เหมือนกันช่างมัน ข้ามเราจะไม่ดู ปิดตาสุ่ม เฮ้ย ไม่มายังอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเลยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันชอบแบบว่า แบบว่าดูเหมือนดูเหมือนจะได้นะแต่มันก็ไม่ได้เข้าใจไหม อีกห้ารอบไป เฮ้ยรอบนี้ไปสามตัว วิ่ง มาวิ่งวิ่งวิ่ง ตาเป็นประกายฮะ อยากเห็นแบบมีหลายๆตัวแบบ น่านะ เฮ้ยมีดูทรงแล้ว รอบนี้มาวะ มาแน่บอกเลยมาแน่ นี่อันนี้เลย ชัวร์ What the fuck อืมอันนี้มามาอันนี้มาแน่มาแน่ เออมาทำไมก่อน อีก อีกกี่รอบอะ เก้ารอบแปดรอบไม่ใช่อีกสี่รอบ ไป ข้าม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสูตรนี้ได้ว่ะ ทุกคน มา มันต้องมาแล้ววะ ยังอีกเหรอ อันเนี้ยต้องมาแล้ว ยังอีกเหรอ นี่แหละได้ตัวใหม่ก็ดี ทำไมตู้ เด็ดตู้นี้มันออกอีกตู้หนึ่งวะนะ บ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปทำพิธีเลย เราต้อง นี่นี่เปลี่ยน โดยใช้พลังแห่ง ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะฮะ มา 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 หัวใจรัวๆ เลยฮะ นะโมนะโมนะโม เราจะไปสุ่มกันต่อเลยนะครับผม ต้องได้แบบได้อีกสามรอบนะ หมดตูดเลยนั่นน่ะ ข้าม เกลือดูทรงแล้ว โอ้โห คือเกลือทั้งเซ็ต What the fuck เอาเมื่อกี้คือล้างเกลือไปเมื่อกี้คือเกลือตอนนี้ล้างตอนนี้รอบต่อไป ชัวร์ฮะได้แน่นอน วันนี้ยังไงเราก็ได้บอกเลย มา ต่อไป ตาเป็นประกายอีกแล้ว เอาว่า ในรอบนี้นะ เราจะ หมุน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  ลงเอาอย่าง ลงซะ กระโดดขึ้นไป เรียบร้อย โอ้ย ละเนาะ เราต้องทำยังไงวะเราถึงจะได้นะ อีกเพียงแค่ รอบเดียวเท่านั้นนะ รอบเดียวนะ นาทีนี้ไม่มีอีกแล้วนะรอบเดียวเท่านั้นนะ ทำไมมันออกยากจัง น้องชาย แบบเงียบๆอยู่ดี เฮ้ย มาเฮ้ย รอบสุดท้ายนะจับตาดูไว้ให้ดี นั่งอยู่กับที่อย่าลุกไปไหนนะ ในรอบนี้นะจะเป็นรอบที่ จดจำเป็นประวัติศาสตร์โลกได้เลยนะครับผม เดินลง โดดขึ้นไป เจอ วิ่งวับ จากนั้น เราก็จะ มีประกายทอแสง แล้วเราก็จะได้ อะไร กลับมา รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมจับตาดูให้ดี
นาทีนี้จะเป็นนาทีประวัติศาสตร์ของโลก โลกต้องจารึกนาทีนี้ไว้เลยนะครับผม
เราเสียไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย คูณสิบเอ็ดรอบ สองหมื่นเก้าร้อย ถ้วนนะครับผม ถามว่าเราได้อะไรกลับมา ไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเรายังมีท่าไม้ตายอยู่ นั่นก็คือ เศษนะ เราเอาเศษไปแลก ยี่สิบเจ็ดเศษแรกเลย เรียบร้อย นี่ไง ได้แล้ว เห็นไหม ชิล ใส่สกินกัน ดูทุกคน น่ารักขนาดไหน ในสุดอะในสุดเราก็ได้มันมา ถึงเราจะไม่ได้จากการสุ่มเราก็ได้มันมา เปลี่ยนเปลี่ยนธีมให้ ไม่ใช่ อันนี้นี่ โอ้โห โคตรเก๋ เข้าขากันได้เป็น อย่างดีเลยนะครับผม ว้าว เอาว่า ถึงจะหมดตัว แต่ก็ยังไม่หมดใจ ดังนั้น ก็ ตัวนี้ ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี ราตรีสวัสดิ์ตอนกลางวันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ